มาแล้ว อันนี้เป็น ID ที่2 เป็น ID รองนะครับ ก็ สุ่มกันสักหน่อย ตั๋วฉลองครบรอบ 8 ปี แต่ตอนนี้เรามี ตั๋ว กาชาอยู่ 20 ใบนะครับ สุ่มได้ 4 รอบไป จัดกันเลยฮะ รอบที่ 1 ยืด ดวงจงมา ดวงจงมา เอ้ย โคนี่แม่มดน้อยฮะ อีกหนึ่งครั้งครับ ไป ทั้งหมด 4 รอบนะครับ สุ่มกันยาวๆไป ตืด ได้มา อีตัวนี้เราได้มาแล้ว แล้วเราก็ได้เบิ้ลอีกรอบหนึ่งครับ เราได้มาแล้ว 7 ดาว เราทำ8 ดาวไปแล้ว เราก็ได้เบิ้ล คีย์บอร์ด นักมวยครับ รอบสุดท้ายครับผม ไป ไม่ได้นะครับ อ้าว ทีนี้มีตั๋วอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะสุ่มอันนี้ ก็คือ ID เนี้ย ถามว่ามีตัวกันบิน <coughs> แล้วหรือยัง ไปดูนะครับ ตัวกันบิน เรามีแล้ว แล้วเราทำแม็กแล้ว ถามว่าเราอยากได้ไหม เราก็ไม่อยากได้นะ แล้วตัวบินเราก็แม็กแล้วด้วย สำหรับ ID นี้ก็คง แม่แต่แบบให้สุ่มอ่ะ เขาให้สุ่มอ่ะ คือตัวบินที่เป็นรูปดาว ที่ตัวกบเนี่ย คลับคล้ายคลับคาว่ามีแล้ว นะ ตัวบินใช่ไหม <coughs> ตัวบิน ตัวบิน <coughs> คลับคล้ายคลับคาว่ามีอีกตัวหนึ่ง ID นี้เหมือนจะมี 2 ตัวนะ อ๋อ เป็นเอ็ดเวิร์ด นี่อีกตัวหนึ่ง <coughs> แต่ตัวนี้ตีเบา ไม่เหมาะกับการตี PVP เรามีแล้ว เราถามว่า เอ็ดเวิร์ดที่เราได้มา1ตัว ก็คือ ตัวเนี้ย เนี่ยนะฮะ เราก็กำลังจะปั้นมันขึ้นไปอยู่เราก็มีแล้ว แล้วเราจะเอาอะไร stat buff นี่เราก็ buff เราก็มีแล้ว เอ้ย ตัวนี้ยังไม่มีตัว buff อ๋อ ตัวที่มีแล้วคือตัวของ ID 2 อันนี้เป็น ID 3 โอเค สุ่มไปเถอะนะเพราะเดี๋ยวหมดกิจกรรมก็ตั๋วก็ใช้ไม่ได้นะครับ สุ่มไปเถอะเนาะ มา ถ้าเก็บไว้ก็ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไร ตั๋วครบรอบ8ปี ถ้าเกิดหมดอีเวนต์นี้ไป ก็คงจะใช้อะไรไม่ได้ มี41ใบนะครับ เอาเลยแล้วกัน 1 2 3 ปุ๊บ อ๋อ ไม่รู้ อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ ตัวยืนดีกว่า ขอตัวยืนมูลดุริยางค์ก็ได้ สีเขียว เด็กประถมมีแล้ว เด็กประถมก็คือมัธยมปลาย ก็เพิ่งปั้นขึ้นมา อ่ะ ทีนี้ก็จะเหลือตรงนี้ อ่ะ อีก1ครั้ง อ๋อ นี่ออก5ตัว อ๋อ พวกตรงนี้ออก5ตัวก็น่าจะคุ้มกว่านะ เนี่ย เลือกไปเล่นปั้นเล่นได้นะ นี่ไง work for home ก็มี ก็คือใครยังไม่ได้ปั้นตัวไหนก็ ไปปั้นกันได้ ก็จริงๆแล้ว5ตัวดีกว่านะครับ นี่ได้ตั๋วมาอีก ได้ตั๋วมาอีก2ก็คือ อย่าลืมไปตี guild raid กันนะครับ ตี guild raid 1ครั้งก็ รับตั๋ว1ใบนะ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบ การถ่ายทอดเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจแล้วกัน ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ